ย้อนกลับไปยุค 80 ครับ เป็นช่วงเวลาที่ผมเติบโตมาและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใช่สโมสรระดับมหาอำนาจลูกหนัง และไม่ใช่ทีมที่ประสบความสำเร็จมากมาย ซึ่งยุคนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่เอเวอร์ตันและลิเวอร์พูลผลัดกันครองความยิ่งใหญ่นะครับในอังกฤษ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นทีมที่ใหญ่ที่หลงเหลือแค่อดีต แล้วก็มีลุ้นแค่บอลถ้วยเท่านั้นนะครับ แต่ในวัยเด็กเนี่ยเราก็ยังสามารถมองเห็นความโดดเด่นของนักเตะที่เรายกให้เป็นฮีโร่ในดวงใจ ซึ่งคนคนนั้นก็ได้แก่ไบรอัน ร็อบสันอดีตกัปตันทีมของแมนยูไนเต็ดซึ่งก็มีความโดดเด่นชัดเจนใน character ความเป็นผู้นำความมุ่งมั่นทุ่มเทไม่กลัวเจ็บและที่สำคัญร็อบโบก็มาพร้อมสัญลักษณ์ซึ่งเป็นเสื้อหมายเลข7ในยุคนั้นเบอร์เสื้อของฟุตบอลอังกฤษในแต่ละแมตช์ก็จะเรียงลำดับตั้งแต่1ถึง11แล้วแต่ว่าแต่ละนัดเนี่ยใครจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงไม่ได้มีการกำหนดชัดเจนว่าคนนั้นคนนี้จะได้เป็นเสื้อเบอร์ต่างๆแต่ภาพที่เราติดตาและก็ประทับใจก็คือร็อบสันกับเสื้อหมายเลข7นับจากนั้นมาเบอร์7ก็กลายเป็นเบอร์โปรดของผมและมันก็มีความเชื่อมโยงกับปีศาจแดงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับย้อนกลับไปในฤดูกาลเปิดหัวของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ย 1992 ถึง 1993 นะครับร็อบสันด้วยสภาพร่างกายที่โรยลาบวกกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆในแผงมิดฟิลด์ของยูไนเต็ดมันก็ทำให้บทบาทและก็ความสม่ำเสมอในการลงสนามของร็อบสันเนี่ยมันก็ค่อนข้างน้อยประจวบเหมาะกับการที่อเล็กซ์ เฟอร์กูสันซื้อเอริกคันโตนามาร่วมทีมจากลีดยูไนเต็ดในช่วงปลายปี 1992 และเป็นกุญแจสำคัญครับที่ทำให้แมนยูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 1992 ถึง 1993 และก็เป็นจุดเริ่มของความยิ่งใหญ่ ความเป็นฮีโร่จากร็อบสันส่งมาถึงคันโตนาโดยมีเสื้อเบอร์ 7 เป็นสายสัมพันธ์และฤดูกาล 1993-1994 ก็เป็นซีซั่นแรกที่พรีเมียร์ลีกเนี่ยมีการให้ลงทะเบียนนักเตะรายชื่อกับเบอร์นั้นๆและเจ้าของเสื้อเบอร์ 7 ในยุคพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันก็กลายเป็นของกองโต้ไปโดยปริยายนี่คือจุดเริ่มต้นเบอร์ 7 ในยุคพรีเมียร์ลีกอย่างแท้จริงนะครับแน่นอนว่าความเป็นศิลปินลูกหนังซึ่งมี character unique เฉพาะตัวของเอริกคันโตนาเนี่ยมันก็ทำให้เราก็เลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมากนะครับก็เป็นนักเตะที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของปีศาจแดงแล้วก็เป็น กุญแจสำคัญที่ทำให้ดาวรุ่งรอบๆตัวเขาเนี่ยในยุค Class of 92 เนี่ยเติบโตขึ้นมาโดยมีพี่ใหญ่อย่างกองโต้คอยดูแลความสำเร็จครั้งแรกเขาเล่าในยุคที่กองโต้สวมเสื้อเบอร์ 7 เนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเขาคิดว่าพอละกับฟุตบอลก็ประกาศ retire ดื้อๆนะครับมันก็เป็นการแยกทางโดยไม่ได้มีคำล่ำลาแต่ตำนานเสื้อเบอร์ 7 เนี่ยซึ่งมันยาวนานนะสำหรับยูไนเต็ดเนี่ยมันก็ยังไม่สิ้นสุดเป็นเดวิดเบ็คแฮมที่เปลี่ยนจาก 10 มาใส่เบอร์ 7 แล้วก็ยกเบอร์ 10 ให้กับเท็ดดี้เชลลิงแฮมเบ็คแฮมกับเบอร์ 7 เนี่ยมันก็มีความประทับใจมีความต่อเนื่องเรื่องของความสำเร็จและภาพจำของเบ็คแฮมที่เราไม่รู้ลืมก็คือค่ำคืนที่เขาช่วยให้แมนยูไนเต็ดเนี่ยโกงความตายและสร้างปาฏิหาริย์ที่คัมป์นูทำให้ฤดูกาล 1998 ถึง 1999 เนี่ยมันปิดฉากอย่างงดงามด้วยการคว้าทริปเปิลแชมป์นี่คือ 3 คนแรกครับที่เปิดหัวมาได้ยอดเยี่ยมสำหรับการใส่เสื้อเบอร์ 7 ตั้งแต่ร็อบสันซึ่งก็ก่อนยุคพรีเมียร์ลีกกองโต้แล้วก็เบ็คแฮมนะมันก็ทำให้เราเนี่ยเวลาซื้อเสื้อของแมนยูไนเต็ดเนี่ยเราก็จะใส่เราก็จะปักชื่อหรือว่าปั๊มเบอร์ 7 ไม่มีเบอร์อื่นมาแทรกแซงจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเบ็คแฮมมีปัญหากับเฟอร์กี้ก็มีการแยกทางกันเบ็คแฮมไปอยู่กับเรอัลมาดริดแต่ก็ยังฝากความประทับใจด้วยตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีก 2002 ถึง 2003 นะครับเบอร์ 7 มันก็ว่างได้ไม่นานเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันยกเบอร์ 7 ให้กับคริสเตียโนโรนัลโดเด็กหนุ่ม no name จากโปรตุเกสที่ซื้อมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนแต่ใครจะรู้ว่าจากเด็กที่สับพร่ำเพรื่อไม่รู้เรื่องเนี่ยกลายเป็นอีกหนึ่งตำนานนะครับโรนัลโดพัฒนาฝีเท้าได้อย่างชัดเจนรุดหน้าเลยตอนแรกเทียบเคียงมาจากเวนรูนี่แล้วก็ speed หนีเป็นนักเตะระดับบัลลงดอร์นี่แหละครับคือจุดที่มันแสดงเห็นว่าโรนัลโดกับสิ่งที่เฟอร์กี้มองว่าเขาเหมาะสมกับเสื้อเบอร์ 7 แล้วก็รับผิดชอบบทบาทของตัวเองได้อย่างชัดเจนนี่คืออีกหนึ่งเบอร์ 7 ที่อยู่ในความประทับใจปี 2009 โรนัลโดก็อำลาไปตามความฝันไปอยู่กับเรอัลมาดริดและเสื้อเบอร์ 7 หลังจากนั้นเนี่ยมันก็เป็นยุคที่กลับมาลุ่มๆดอนๆนะครับก็ไปกันแบบเร็วๆนะครับไมเคิลโอเว่นเป็นคนต่อมาที่มาใส่เสื้อเบอร์ 7 ก็ยังดีที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็เป็นแชมป์ที่ผมว่าแฟนลิเวอร์พูลจดจำได้ดีกว่าแฟนแมนยูอีกจากโอเว่นก็เว้นวรรคไปหน่อยกลายเป็นอันโตนิโอวันเซียมาใส่แทนนะครับฤดูกาลที่วันเซียใส่เสื้อเบอร์ 7 เนี่ยมันก็คือฤดูกาล 2012 ถึง 2013 ซึ่งก็เป็นครั้งล่าสุดที่แมนยูไนเต็ดคว้าแชมป์ลีกสูงสุดแล้วก็เป็น ซีซั่นทิ้งทวนของป๋าเฟอร์กี้แต่วาเลนเซียก็ทำให้เกิดความคิดเพราะตอนนั้นผมอยู่ที่อังกฤษเสื้อเลือกคนมันเกิดขึ้นแล้ว และวาเลนเซียก็รู้สึกว่าเสื้อเบอร์ 7 มันใหญ่เกินกว่าที่เขาจะแบกรับความกดดันนั้นได้ ก็เลยคืนเบอร์ 7 และกลับไปใส่ 25 เหมือนเดิมนะครับ ต่อเนื่องจากนั้นมาพอป๋าเฟอร์กี้ลงจากตำแหน่งความตกต่ำความล้มเหลวมันก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ เดวิดมอยนะครับหลุยส์ฟันเกาโชเซ่เหมือนโย เช่นเดียวกับเจ้าของเสื้อเบอร์ 7 นับจากนั้น อังเคลเดมาเรีย แรกๆทำว่าจะดี ท้ายก็เจอปัญหาเรื่องสภาพอากาศการปรับตัวและเรื่องของการใช้ชีวิตที่ไม่เป็นสุขในแมนเชสเตอร์ ก็แยกย้ายหลีกทางให้เมมฟิสเดอปายซึ่งก็เป็นลูกศิษย์ของหลุยส์ฟันเกาเข้ามาเทคโอเวอร์เบอร์ 7 ก็เข้าทำนองท่าดีทีเหลว สุดท้ายก็ไปไม่รอดสำหรับเดอปาย เช่นเดียวกับอาเล็กซิสซานเชสนี่ก็กล่าวว่าเป็นตัวชัวร์นะดิวสลับขั้วระหว่างเขากับเฮนริกมาคิตายานเนี่ยมันทำท่าว่าจะดีแต่เพราะว่าตอนนั้นเขาเป็นตัวท็อปสำหรับแนวรุกพรีเมียร์ลีกแต่ก็กลายเป็นว่าล้มเหลว แล้วก็ทิ้งภาพจำในฐานะนักเปียโนท่านหนึ่งที่เล่นบอลได้นิดหน่อย จากอเล็กซิสเอดิสันคาวานี่ก็มาในช่วงบั้นปลายของชีวิตละนะครับก็มีความเหมาะสมด้วยคุณสมบัติแต่น่าเสียดายที่เราเจอกันช้าไปคราวนี้ก็ทำผลงานได้ไม่ทะลุเป้า อาจจะไม่ถึงกับขี้เหร่มาก แต่ถ้าเทียบกับความเป็นเบอร์ 7 ของยูไนเต็ดเนี่ยมันควรดีกว่านี้ สุดท้ายก็ต้องหลีกทางให้กับคริสเตียโนโรนัลโดในภาค 2 ซึ่งช่วงแรกหอมหวานนะครับ มีหลายๆส่วนที่อยู่ในอารมณ์ชื่นมื่น แต่ฉากจบมันไม่โรแมนติกและไม่ happy อย่างที่เราทราบกันดีนะครับ ก็เป็นโรนัลโดที่แยกทางกันไปนะครับ มาถึงเมสันเมาส์ก็เป็นอีกนักเตะคนหนึ่งที่ใจกล้านะกับการรับตำแหน่ง แล้วก็เสื้อเบอร์ 7 ไปครอบครอง ก็หวังว่าเขาก็จะมีสถิติและผลงานที่ดีขึ้น เพราะเขารู้ดีว่าเสื้อเบอร์ 7 เนี่ยมันมีความหมายกับยูไนเต็ดมากเพียงใด แฟนผีเต็มไปด้วยความคาดหวัง และเนี่ยแหละครับก็คือเจ้าของเสื้อเบอร์ 7 คนใหม่ ที่ผมเองก็อยากจะเห็นเขาเฉิดฉาย และทำให้ความศักดิ์สิทธิ์ของเสื้อเบอร์ 7 เนี่ยกลับมาประกาศศักดายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับ